Life could be a dream. Life could be a dream.
เรื่องย่อละคร ทางเสือผ่าน กานต์ อดีตสมาชิกหน่วยปฏิบัติการพิเศษที่ลาออกกลับมาทำไร่ที่ตำบลห้วยเสือร้อง กาญและเกรียงเกิดเป็นพยานรู้เห็นการปล้นและฆ่าอย่างโหดเหี้ยมของเสืออินเข้า กาญและเกรียงจึงได้มาแจ้งความกับกำนันเหิม กำนันประจำตำบลห้วยเสือร้อง ทำให้เสืออินไม่พอใจสั่งฆ่าทุกคนในครอบครัวของกาญ ระหว่างที่ตาก้องและแก้ว น้องสาวคนเล็กอยู่บ้าน เสืออินและพวกได้บุกฆ่าตาก้องและแก้วจนตายอย่างเลือดเย็น กาญ เกรียงและไกรจึงได้ลุกขึ้นสู้กับเสืออิน โดยได้รับความช่วยเหลือจากสารภี พยาบาลอนามัย ซึ่งเป็นลูกสาวของกำนันเหิม และเป็นน้องสาวของหาญ เจ้าของบริษัทเงินกู้และผู้มีอิทธิพล ศัตรูคู่อาฆาตของสามพี่น้อง และอังกาบ ซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของเถ้าแก่บุญทอง เถ้าแก่ประจำตำบล รวมถึงหมวดยิ่งศักดิ์ นายตำรวจหนุ่ม ที่ถูกส่งมาสืบข่าวคดีเสืออิน ขณะเดียวกันกับที่วารีย้ายมาตำบลห้วยเสือร้องพร้อมลุงชัย
ผู้ที่
เพื่อที่จะแก้แค้นให้ครอบครัวของเธอ ลุงชัยปลูกฝังวารีมาตลอดว่าคนที่ฆ่าพ่อแม่ของเธอคือตาก้องหรือเสือก้อง วารีอยู่ในเหตุการณ์ที่กาญเกรียงและไกรกลับมาพบศพของตาก้องและแก้ว ทำให้วารีเห็นใจและถอดใจที่จะแก้แค้น แต่ลุงชัยยังคงย้ำเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทำให้วารียังคงต้องทำตามแผนที่จะแก้แค้นครอบครัวตาก้องต่อไป เกตหนึ่งในลูกน้องบริษัทเงินกู้ของหาญก็ได้เข้ามาช่วยสามพี่น้อง เพราะเกตเกิดไปรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเสืออินคือใคร เสืออินข่มขู่เกตและจับจำเรียง แฟนของเกตมาเป็นตัวประกัน บังคับให้เกตยิงไกร เกตนำเรื่องไปบอกหมวดยิ่งศักดิ์ ทั้งสองซ้อนแผนให้เสืออินโดนล้อมจับ เมื่อเสืออินรู้เข้าจึงโกรธฆ่าจำเรียงและเกตทิ้ง การถูกไล่ล่าจากบรรดาลูกสมุนของเสืออิน การทำทุกอย่างเพื่อปกป้องเกรียงและไกร ในขณะเดียวกันกับที่เสืออินทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะทำลายครอบครัวของการ พร้อมกับความรักของการ กับวารีที่งอกเงยขึ้นเรื่อยๆ การต่อสู้ในครั้งนี้มีวิธีมีชีวิตเป็นเดิมพัน ความรักของการกับวารีจะลงเอยอย่างไร และจะกระชากหน้ากากของเสืออินเพื่อแก้แค้นให้พ่อและน้องสาวได้หรือไม่ ติดตามได้ใน ทางเสือผ่าน ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที เริ่ม เริ่มวันศุกร์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ ทางช่อง เจ็ด HD กด 35 ฝากกดไลค์ กดแชร์ ช่องครูกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Life could be dream, life could be dream.